กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสู่คน เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องของบาวี Channel พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บาวีก็มาอยู่ทาง แม่น้ำแห่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่า มาหาทาง อ้ายรอนเพิ่นแหละ เพิ่นได้มางมหอยเนาะอยู่ทาง อัน บักนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่น้ำเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิฮ้องว่าผายบักพ่อแม่พี่น้อง เนาะก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทาง อ้ายเพิ่นเนาะทางอ้ายรอนเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็งมหอยอยู่ ในน้ำนี่แหละในน้ำผายบักนี่แหละเนาะ
แม่ก็
สบายดีเด้ออ้ายรอนเด้อสบายดี
เจ้าสบายดี จ้ะ แม่ก็ไปหาคอเขาอยู่ฮอดเมืองมนวังแล้วเกี่ยวเขา ไปนำเอื้อยน้องเอื้อยน้องไป
เออ
โดยโดย
ไปยำลูกยำหลานเอาชีเขามา เห็นไหมบ่มีกิน
บ่มีกินเนาะ
โดย
หาหาไปขายบ่หอยนี่หรือว่า
ขายทางชำแยกหั่นแหละแบบว่าพอได้ลูกไปโรงเรียนเว้าความจริงโลด
โอ้ โดย
อืม
ขายมื้อหนึ่งได้เท่าไหร่เป็นเงินน่ะ
ลางมื้อก็สามพัน สามสิบแล้วแต่
มื้อละซาวสามสิบ
โดย
แล้วแต่มื้อหมานบ่
โดย ลางมื้อบ่ได้ขายก็เอามา
มาคุมื้อเจ้ามาหาหอยเนี่ยบ่
ลางมื้อก็มาลางมื้อก็แบบว่าคันบ่มีรถไถเอ้ยน้องออกมาแล้วบ่ได้มาแล้วก็วันธรรมดาเฮาไปสิ
เออ
คันวันเสาร์อาทิตย์แล้วมากับลูก
โดยโดยโดย
เปิดหมอลำเนี่ยนะครับอันนี้หมอลำก็ตายเลยตกไปแล้ว
เออหมอลำตาย
ตายครับ โดย
เอ้าเฮ็ดได้ไดซะสิได้ยินเสียงบัดบัดสิขึ้นบัดนี้
เอิ้นเอาให้แรงเทื่อมันนอนหลับก็พุ่นแหละงมไปเทื่อเฮาบ่เท่าสิลงไปสิแล้วเอาไม้กาดเมียนว่าเออมองนี่จุดเฮาลงจังซี่นะบ่เฮาเลาะกลับคันมันนอนหลับแล้วก็ได้ยินแล้วกลิ่นมันดังไผเนี่ย
เออ โดยโดย โดย
โอ้
เรา เห็นไหมค่ะการจำเป็นหาให้ลูกกิน
อันว่าปกตินี่อ้ายสิมาหาแต่ อันแถวนี้บ่หรือว่ามีบ่อนหลายบ่อนหานี่
แล้วนี่ก็เรื่องทรายกกตาลนี่มันมีทางได้ทางกกตาลพังเบื้องนี่
โอ้
นะ
กกตาลบ่มีเด้ทางอ้ายชี้ไปบ่มีกกตาล
นั่นแหละจะมาฟังกกตาลทางกกวิกนี่
มีแต่พุ่นทางผู้
ทาง
ผู้ทางหลังอ้ายผู้
บ่
เออพู้นทางน่ะ
กกตาลพูนพี่น้องเอ้ยทางใต้พูนทางอันผู้แหละทางตะวันตกผู้อ้ายดอนเพิ่นว่าชี้ขึ้นมาทาง
กกตาล <laughs>
ทางเหนือพี่บ่มีต้นตาลทางนี้เนาะบ่พี่
โดย
ทางกกตาลมันมีกก
บ่มี
โอ
วิกเลยก็
้
กับกกข้อชื่อกกข้อหน้าประนอมมาสิ
อืม
ไปแถวนั้นนะ
กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
กินแล้วบาง
โอ้ได้ยังกินมื้อนี้
โอ้ยเขา เอื้อน้องเฮือนไก่เพิ่นเอาหนังให้เพิ่นเรือบุญบุญน่ะ
อื ม โดยโดยโดย
คอยก็บ่มีแม่ก็ได้นำเพิ่นห้าร้อยพอได้ให้เอื้อยให้น้องกินให้ลูกให้หลานกิน
โดย
แน่ๆมันบ่มีเฮามันบ่มีขอเขานำเอื้อยนำน้องละห้าร้อยก็ได้ บ่ได้พาข้าวพาน้ำนำหมู่
อันลูกของอ้ายอายุเท่าไหร่อันผู้เข้าโรงเรียนน่ะ
เกิดสองพันสิบสี่เดือนหยังกับตรุษจีนเดือนลาวเฮาเดือนหยังเดือนสามเดือนสากลน่ะบ่จัก
โอ้สองพันสิบสี่
โอ้ยเดือน
เดี๋ยวนี้ก็สองพันยี่สิบสี่แล้วบ่าวคำไผเอ้ย
สองพันสิบสี่
เกิดเดือนสาม
ก็ สิบกว่าปีเนาะ
ฮอดบ่สิบปี
สิบปี
สิบปีเนาะ
สิบปีเดือน
บ่วี
โดย
สิมานี่แหละเดือนสามเฮา
แม่น
สิบปี
ผู้หญิงผู้ชายลูกเจ้าน่ะ
ผู้ชาย
โอ้
ผู้หญิงเมื่อนำแม่
โอ้
เกิดสองพันสิบเจ็ดเดือนสองพันสิบหกเดือนธันวา
ทางอ้ายดอนนี่ก็มีลูกมีเมียเนาะ
มีแต่เพิ่นเมื่อ
มีเมียเมียบ่แม่นคนบ้านเดียวบ่
บ่เพิ่นคนทางใต้เพิ่นเมื่อปะเดือนหก
โอ้
หมดเฒ่าหมดแก่อุ้มเมียนเขาบ่ไปอยู่น่าจะอยู่ไปก็บ่มีหยังเขา
เพิ่นเมื่อย้อนว่าเพิ่นเว้าง่ายๆก็
อยู่นำเฮาบ่ได้นี่แหละ
อยู่อยู่นำเฮาก็เพิ่นรับสภาพเฮาบ่ได้เนาะอ้าย
โดยโดย
คือเฮาคือเห็นเนี่ยเนาะ
เนาะ
ไปก็ลำบาก
ลำบาก
ย่างไปก็บ่เห็นหุ่งเห็นหยัง
บ่จักนำเพิ่นแหละเฮาก็บ่จักให้ซะเนาะเออ
เฮ็ดจั่งใดซะเนาะไผสิอยากเป็นเนาะอ้ายมันหักเป็นเนาะ
เออบ่มี จังว่าไผอะ
คันว่าอั่น
คันเลือกได้นี่ทุกข์ก็อย่ามันคันบ่ตาบอด
โอ้ขอเพียงแต่ว่าเฮาเห็นหุ่งพอย่างไปได้มาได้สะดวกเนาะอันนี้บัด
โดยโดยโดย
ทุกทุกพร้อมบัดแฮ่งบ่เห็นหุ่งนำบัดนี้
ทุกข์พร้อมแล้วเข้าเฮือนก็คันฝนตกนี่หายมึงสิอยู่ก็บ่มีนะเฮือนเฮือนก็ตั้งแต่พ่อเฮ็ดแม่นให้พ่อก็
อืม
เฮือนก็
ตายได้สิบกว่าปีแล้ว
หลังคารั่วเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
หัวมาแล้ว
คันว่า
อืม
คันว่าฝนตกแรงนี่ลมพัดฝนพาเข้านี่อยู่ก็บ่ได้เนาะอ้าย
อยู่บ่ได้แล้ว
อืมคือเว้านั่นเนาะ
แม่ก็เป็นแม่ฮ้างนางหม้าย
อัน แม่เพิ่นบัดเป็นผู้หญิงบัดคือทางอ้ายดอนเพิ่นบัดเป็นผู้ชายอยู่บัดคันสิขึ้นซ่อมขึ้นแซมบัดหนึ่งมาก็บ่เห็นหุ่งสองมาก็บ่มีเงินมีคำเนาะ
บ่ได้ บ่เห็น บ่มี
แม่นเนาะ
สิเปลี่ยนเอาสังกะสีเปลี่ยนใหม่ก็
บ่มีแหละเฮ็ดได้ซะหาไปมื้อๆน่ะแต่เก่านะแม่เมื่อกลมันน้ำเอื้อยน้ำน้องหั่นพอได้เงินค่าฉีดบุญเขาเพิ่นเก็บหันเก็บนี่เขาก็บ่ได้เก็บหลาย
โดย
สมมุติว่าบ้านเมืองเพิ่นเสีย สองสาม แสนเฮาก็แสนหนึ่งนี่เท่านั้นมันบ่มี
โอ้ทางอันอำนาจการปกครองเพิ่นก็
หยุดผ่อนให้
ลดผ่อนนโยบายอยู่เนาะ
โดยโดย
สมมุติว่าหมู่สองแสนก็เฮาก็แสนหนึ่งลดครึ่งหนึ่ง
แสนหนึ่งเทื่อก็แปดสิบแล้วแต่ได้
โดยโดย
เพิ่นก็เบิ่งหั้นแหละ
ข้าวยังข้าวกินยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
จุม ก็ว่ายังก็คือบ่ยังแล้วเว้าคันว่าหมดแล้วคือว่าขี้ตัวเนาะข้าวสิบเอ็ดสอบก็ยังสามสอบสี่สอบนี่แหละ
โอ้ยังสามสี่สอบข้าวเปลือกกันบ่
โดยโดยได้แล้วนะ
บัดนี้สิกินไปฮอดเดือนใดซะบัดนี้
บ่จักแหละกินข้าวมันหมดนั่นแหละเฮ็ดได้
เพราะเพิ่นว่าหาเงินก็หาก็หามันอยากหายากได้หาก็หานำน้ำบัดนี้
หาง
เนาะว่าวี
โดย
โดย
หานำน้ำมันคันหาโคกแท้ก็ยังบ่โทนี่หานำน้ำหางุมหา
โอ้ยจักสิเว้าแนวใดแหละบ่าวเอ้ยเฮ็ดได้มันบ่มีมันหมดจนปัญญาแล้วแม่ก็เฒ่าแล้วหกเจ็ดสิบแล้วพ่อก็เสียแล้วอยู่บ่อยู่นำบ้านนำเมืองว่าซี่คันฝนตกก็ เสียงปากคนบ่
เสียงปากคนเถียงเถียงพุ่นนู่นตรงนั้นโอ้เราหูดีได้
นอนกกมีมีกกมะพร้าวนำบ่
เสียงปากคน บ่มีบ่มีต้นพร้าวได้ทางนี้
นี่
ทางใด
ที่ต้นพร้าวทาง
ต้นต้นข้าวทางนี้
ทางนี้บ่
ทางหน้าทางหน้าอ้ายปิดมาปิดต้นพร้าว
ทางนี้บ่
ทางนี้
แม่นทางนั้นทางเสียงปากพุ่นบ่มีต้นพร้าวอ้าย
ทางใดสวนอ้อยเขาเขาเฮ็ดหัวนะทางนี้บ่
ต้นสวนน้อยนี่
พี่บ่
ทางหลังทางหลังอ้าย
สวนอ้อยสวนอ้อยทางนี้
เจ้าเขาเฮ็ดหัวเขาดุดใหม่นะ
แม่น
โดย
เขาสิได้โง่กลับมา
โอ้สิหากรอขึ้นทางเทิงพุ่นบ่บัดนี้น่ะ
อืม
โดยโดยโดย
เบิ่งหอยเบิ่งอ่ะหอยนะได้ได้ถึงบ่หอยนะ
ได้หลายแล้วบ่มื้อนี้ได้จักโล
อ่า หากะลงหากะลงนี่
อืม
เออหากะมาฮอด
โดยโดยโดยนี่
อืมหอยยังกันเนี่ย
หอยเชอรี่นี่
หอยเชอรี่
หอยหอยเพิ่นก็หาก็ได้
โอ้หาก็ได้ดอกสิบหน่วยพี่น้องเอ้ย
ประมาณสิบกูหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
หอยเชอรี่
เพิ่นก็หาก็มา
จับ
หากะมา
งูหางูหมอได้เนาะ
โดยโดย
มัน
หาเนี่ยมันพบบ่เป็นนี่แหละทางใดซะ
อืม คันหาปูหาปลาบัด
บ่ได้เลย
มันปบ มันปบไวโพดหาเอาบ่ทันมัน
บ่ได้แล้วบ่าว
เครื่องมือหากินกันยังบ่มีเนาะมีแต่มือเปล่านี่อาศัยได้แต่หาแต่หอย
คันว่าสิใส่หม้อก็ใส่บ่เป็นแล้วลูกก็ยังน้อย
แม่น
เฮาบ่ตาบอดแล้วสิเฮ็ดได้
มีปลาอยู่บ่อยู่ในหนองมีอยู่บ่
หลายแล้วเฮาบ่จักเขาก็มา
อ๋อบูดได้ปลาเนาะ
โดยเขามาไล่อยู่เนาะเขา
หากสิมีนะเนาะมันมีน้ำบ่
มี
หากทางอ้ายเพิ่นนี่บ่เห็นหุ่งจักมีบ่มีบ่จัก
เลย
เนาะ
บ่ย่านตำไม้ตำหยังบ่ลงไปในน้ำน่ะเฮา
สารพัดแหละบ่าวเอ้ยเขาเทื่อเฮาไปใส่หมวกเทื่อก็น้ำมันนี่คือแค่บอกไม้กินนี่บ่โคมใช้น้ำเดี๋ยวแมวเขาเอิบเขาใส่ตุ่มบ่คือ
เนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยเว้าได้ก็เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะ
เจ้าคนเวีย
โดย
แน่ว่าวีเอ้ยโคมหัวหน้ำบ่หยังบ่เห็นหุ่งแต่
โคมนั่นแหละ
จำเป็นเฮ็ดจั่งใดซะเนาะเรื่องความทุกข์ยาก
แม่นแหล้วแต่เราผู้เห็นหุ่งแท้บางเทื่อก็ยังโคมเนาะว่ากับไผ
แม่นขอนไม้ขอนตอกอยู่พื้นน้ำพู้นพี่น้องเอ้ยไผสิเห็นคันเห็นหุ่งกะ
สารพัดแหละ จังว่ามาแต่คงเคยน้องฮุบมาเลยปีนั้นก็ ไปผ่าตัดแม่เขาก็ยืมเงินกองทุนหมู่บ้านกัน จนแม่ค่อยลงมาอยู่ไทยคนนี้สี่ปีห้าปีจนเขาบ่เอาว่าฉันจะเฒ่าหมดอายุ
อื ม
โดย
งานเลยเพิ่นบ่เอาเพิ่นเฒ่า
โอ
ยัง้ได้ใช้หมด
ทางอันเมื่อก่อนน่ะขึ้นมาแหละ ทางทางอ้ายนี่ไปผ่าตัดบ่อันตาน่ะ
ไปผ่า บ่แล้วพอผ่าตัดลำไส้
โอ้ก็
อืม
อันตาบ่เห็นหุ่งยัง
เออ
ยังมีอันรับใส่ให้ผ่าตัดอีก
ผ่าตัดลำไส้อีก
โดยโดยโดย ลำไส้ลำไส้และยืมเงินกองทุนหมู่บ้านอันนี้แหละเงินรวมว่าซั่นซะ
โอ้ว่าง่ายก็เงินเงินของทุนหมุนเวียนนำหมู่บ้านหั่น
โดย
ได้ไปยืมเพิ่นก่อน
ยืมบ่อนก่อนแล้วบัดนี้ จนบ่หลุดชุดช่วยจนบ่มีเงินกองทุนหมู่บ้านของมื้อนี่ก็
โอ้
ย้อนครอบครัวข้อยนี่แหละ
โดยเพราะว่าเจ้าได้ไปยืมเพิ่นได้
ยืมเพิ่นแล้วเฮาใช้บ่ทันเด้บัด
บัดนี้เฮาใช้รับผ่อนเพิ่นบ่ทันหลายปีจึงใช้เบิด
ใช้ใช้หมดแล้วบัดนี้เพิ่นอยากสร้างศาลาเห็นบ่เพิ่นหาก็ได้สร้างศาลาเฮ็ดบุญสร้างปีนี้สองปีสามปีนี้
อืม
เงินตะกี้สิบสองล้านก็หลายแล้วเนาะ
โดยตะกี้ก็หวยหลายแล้วเนาะสิบสองล้านวะ
แม่ก็จนยืมหมู่บ้านพุ่นแหละว่าซั่นจ้ะ
บ่แล้วเดี๋ยวนี้ใช้เพิ่นเบิดแล้วบ่หนี้นะ
หมดก็หาก็หมดบางช่องสามปีคือหลังแม่ก็ขึ้นมานี่แหละจนแม่ก็
โอ้
คนเฒ่าไปเฮ็ดงานสิสิซ้ำได้แหละอยู่
แม่แม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกก็จนเฒ่าอยู่พุ้นเพิ่นจนบ่บ่อยากกล้ารับเอา
โดย
เพราะว่า
จนบ่กล้า จ้างเขาจับ
ย้านย้านว่ามันเจ้านายย้านว่าใช้แรงงานคนเฒ่า
จ้างเขาจับ
โดย
เนาะ
โดยโดยตะกี้ก็น้องพอได้ใช้อยู่บ่ประมาทน้องนี่เพิ่นได้ลูกได้เมียอยู่ใต้เลยลูกเพิ่นเมียเพิ่นลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้ว
โดย
โอ้คือว่าแหละเนาะเพราะเพิ่นน้องก็เพิ่นก็เฮือนไผซานมันเนาะ
โดย โอ้ยจังว่าแนวใดแหละรถในตารางน่ะรถน้องไผ่กับน้องนะ
อืม
โอ้รถไถเห็นบ่
โดยเพิ่นเมื่อเพิ่นก็เอาเมื่อแหละของเพิ่น
โอ้
ของกับลูกกับเมียเพิ่น
เออ เพิ่นมาฝากไว้
เพิ่นให้ชื่อเมียนให้เพื่อนเพิ่นได้เงินเลยเพิ่นให้ชื่อเมียนให้เพื่อน
อืม
โอ้
ว่าซั่นเสียกับงัวเพิ่นน่ะเพิ่นซื้องัวเมียนหกโตเพิ่นได้เงินกับรถคันหนึ่งเพิ่นซื้อ
ก็คืออันทางอ้ายนี่
บ่มีหยังเลยในเฮือนน่ะ
โอ้
มีแต่นา
มีแต่นา
นาก็
มีมีนาก็เฮ็ดบ่ได้
บ่ได้แหละ
หนึ่งมาก็บ่เห็นหุ่งสองมาก็บ่มีรถถอกรถไถ
แม่น
บ่มีแล้วของน้องของกับลูกกับเมียเพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นบ่ให้ใช้ให้ใช้ก็เฮาใช้คือเห็นนั่นแหละ
อืม
ของเพิ่นของบ่แม่นนอกน้องเฮาเองมันน้องไผ่หั้นเด้ซั่นเนาะ
อืม
ย้านเพิ่นเว้าเนาะย้านน้องไผเว้าคันน้องเฮาเองน้องเฮาเองใครอยู่เนาะ
ญาติแหล้ว โดยโดยคันญาติญาติเขาเว้าบ่บ่เว้าดอกเฮาก็ญาติแล้วของหมู่เนาะใช้หลายก็ได้อันนี้นั้นประหยัด
โดย บัดนี้ค่ำมันบ่สิเมื่อนี่อ้ายหรือว่าจั่งใด
พุ่นแหละเขาลงมาเอาเขาเอิ้นหาพุ่นแหละ
โอ้เว้าง่ายๆก็จนเฒ่าเขาอั่น
เขา
พวกพวกพี่น้องขุดมันจนเฒ่าเขาเมื่อ
โดยโดย
จนเท่าเมื่อเนาะประมาณ
จนเฒ่าเมื่อเฒ่าอั่นเขามาเอิ้น
เขาเมื่อ
ห้าหกโมงบ่ได้ก็เนาะ
เอา
สี่โมงเขาก็ลงมาเอิ้นหาแล้ว
เออ สี่โมง
สี่โมงห้าโมงนั่น
ลงลงมาหาห้องหาเนาะ
หาหามื้อหนึ่งได้จักของได้บ่สองของนี่
โดย สามของสี่ของลางมือกันนะ
โอ้
อืม
มื้อนั้นมาก็สามสี่ของ
โดยโดยนะลางมือยังชุ่งชุดมือหนึ่งออกไปขายน่ะสามสิบ สี่สิบพันเท่านั้นได้มัน
อืม
เช้าอาทิตย์เฉยๆเจ้า
โดย ก็พอได้อยู่แต่ละมื้อเนาะ
จังว่า ได้คันมันได้ขายลางเทื่อมันเฮางมบ่ได้เด้มันหนาวนะ
อืมคือมื้อนี้ก็อยากบดได้เนาะ
โดยโดย
อยากบดอยากหนาวได้นี่
หม้องสี่ห้ามื้อมานี่ไคแหน่มันร้อนเนาะ
โดย
อากาศบ่ค่อยหนาวปานใด
เฮ็ดได้ค่ะหาพอลูกไปโรงเรียนไปบัดก็บ่ได้ให้หลายดอกมื้อละ สองสามพัน นี่แหละคันเฮาบ่มี
โอ้พอตั้งแต่พอลูกได้ซื้อขนมกินเนาะ
ซื้อขนมพอบ่แนมปากหมู่
พอบ่แนมปากหมู่เห็นหมู่กินบัดอยากแนมปากหมู่อื่นน้ำลายนำหมู่แหล้วเนาะ
โอ้ยเด็กน้อยเนาะ โดยเด็กน้อยมันสิรู้จัก
โดยน้องเอ้ย
อ่า
มาอีกมาเห็นอีกครอบครัวหนึ่งนี่ก็เป็นตาดูโตน
สุดลำบากเลยแหละเชิงอาชีเฮือนคันสิเจ้าคันแม่ใหญ่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปปงผีมื้อนี้
โอ้
อืม เพิ่นบ่อยู่เรือนมื้อนี้เนาะ
โดยแต่เก่าเพิ่นอยู่เพิ่นแล้วก้นมันน้ำน้องเพิ่นแล้วก็
สุดลำบากลำบากสุดในหมู่บ้านเนาะอ้ายว่ากันเนาะ
โอ้ยสุดยอดสุดเขตนี่ว่าเชียนจ้ะในเมืองนี่สุดยอด สุดยอดเอาคอยและลำบาก
ลำบากแต่เพิ่นก็ยังสู้ชีวิตอยู่ได้เนาะว่าวีเพิ่นยังมาหางมหอยไปขาย
โดยแม่น ยังสู้ตลอดเพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะ
พอได้อัน
เพื่อให้ลูกเพิ่นแหละ
ถึงว่าตาสิบ่เห็นก็
พอได้ไปขายเพื่อให้ลูกไปโรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเอ๋ยเนาะ
คันว่าหน้ากะคันหน้าห้วยหน้าน้องคือบ้านคือเมืองเพิ่นก็ไคอยู่ดอกอันนี้หน้าโนนคันให้หมู่เฮ็ดก็ไผสิเฮ็ด
โดย
เฮ็ดกันหน้าดินทรายมันสิได้ซำใดเขา คิดเบิ่งได้ข้าวสิบเอ็ดชอบปีนี้
อืมเบิดทุ่งหั้นบ่
หมดหงบ่าวเอ้ย
เออเบิดทุ่งได้สิบเอ็ดศอกเนาะ
เออ มันก็ พูดแล้วแม่ลงไปหาคออยู่ว่าหั่นน่ะ ขึ้นเขาได้เล่าขึ้นเขาได้เล่าโอ้ ไปน้ำเอื้อยน้ำนองเขาตายเลยไปน้ำเขา
อืม
แม่พยายามลูกหลานเพิ่นเมื่อกันลูกเพิ่นผัวทั้งนั้น
แล้วก็ขอข้าวทางนั้นมากินนำ
โดยเขาให้ข้าวสารช่องชอบ
โดย
แล้วมา แล้วพูดเนาะป้าอ้อย
โดย ป้าอ้อยทางทางพุทธทางอันอ้ายว่าว่า
โอ้ย
ทางนี้นั่นบ่แม่น
ขอไปคิดได้งูกลับทางนี้
โอ้อ้ายมาลงนี่บ่เป็นจุดแรกนี่นะ
ลังเทือกกันอยู่อยู่มุงนี้ลังเทือกอะ ขันน้ำบกน้ำประนอมเลยน้ำไม่แพงนะเจ้ามาทางนี้เจ้าก็สื่อลงเลยเห็นบ่ มันมีทางสื่อลงเลยมองปลาอ้อยห่างค่ะ
โดยโดย โดยโดย
ต้องเดินห่าง บอกไปคนก็ชี้หมดลึกเลย
แม่น
เห็นได้ค่ะ
ข่อยก็บ่จักว่าหน้าผู้นั้นผู้นี้แหละอ้ายผู้รู้จักบัด ชี้ไปก็บ่ถูกทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
ไอ้เขาถือกันเลย
แม่น มาเฮ็ดอีกทางอ้ายเพิ่นก็เป็นตาดูโตนพี่น้องเอ้ย
สุดลำบากเลยแหละ
สุดลำบากหลายเพิ่นว่า
ใครว่ายามฝนตกฝนลงก็เฮือนซ่านก็บ่มีหมองสิอยู่
อืม
เฮือนซ่านล้านแป้นก็ตั้งแต่เออว่าง่ายๆตั้งแต่จะค่อยไปได้ไปเป็นนั่น
โอ
พอได้น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นก็ส่ำนั้นแหละ
้ ตั้งแต่อ้ายยังเห็นหุ่งอยู่
โดยบ้านนี้แฮ่งลำบากเลย
ข้าบ่เห็นหุ่งมานี่ฮอดฮอดบ่สิบปี
แต่สองพันสิบสี่ก็
สิบปีเนาะ
สิบปีพอดีสิบปีเลยเนาะ
โดยโดยโดย
โดย สิบปีพอดีเลย
ดีดมาแล้วก็เพิ่นเอาไปชูนครปฐมบัด
อู้เนาะ ดีดคิ้วพู้แต่ว่ามัน
ไอ้ นี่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 
โอ
เกี่ยว้กับสายตาเนาะ
แลบ่อันแลบ่เห็นบ่สองเบื้องเลย
สองเบื้องเลยเฮ็ดจังซี่ก็บ่เห็นเลย
อืม
แต่ว่า คันอยู่ในบ้านมองได้เฮาเคยอยู่หรือเฮาเคยชินแน่หั่นคือว่าไปได้แน่คอยตอกๆแตกๆไป
โอ้เขาว่าหม้องไหนเราเคยไปเรื่อยอั่นเรายังเราจื่อจื่อทางว่าซั่นเนาะเราชำนาญเนาะ
จะ โดยโดยโดยจงจะเฮาจื้อกรรมไป้ว่าซั่นซะ
โอ หากแต่ว่าเอาไม้ต่อๆๆไปบ่
เตาะไปหั่นแหละ
ลางเทื่อตำหั้นตำนี่เนาะ
คันได้ ไม้กระเท้าเขาเห็นบ่เขาเสียบแม่นแล้วค่อยเอาเกิบเสียบใส่น้ำทางใน หุ่นชื่อทางน้ำขึ้นไปชุด ทางเถียงเขา
อืม
เขาก็สิเห็นว่าซั่นเขาลงมาเขาเห็นแล้วเขาก็เอิ้นหาบัด
โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย ทางเงินบ่าวกับไผก็ได้ลมได้ ถามชีวิตการเป็นอยู่ของอ้ายดอนก็ถือว่าหลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยลำบากเลยบ่ว่าหลายเลยโคตรลำบากเลยแหละ
เรื่อง เรื่องลำบากนั่น
สุดยอด
เพิ่นว่าสุดยอดเบิดในเขตนี้เพิ่นลำบากกว่าหมู่
ลำบากแล้ว
หนึ่งมาก็หูตาก็บ่เห็นหุ่ง
บ่เห็นแหละตา
โดยเนาะทางเราก็สิ บ่อยากรบกวนทางอ้ายเพิ่นหลายปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากให้เพิ่นหางมหอยต่อเนาะ
โดย แม่นเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็หากะสิมานี่ก็ยังบ่ทันได้หอยฮอดของนึงซ้ำ
โดยโดย <laughs>
ทางเฮาก็สิได้อั่นขอตัว ลากลับก่อนเด้ออ้ายเด้อโดยสบายด
จ้าจ้าสบายดีจ้าจ้า
โดยสบาย
ี
สบายดี
ดีเนาะ
โดยโดย